สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะเบิ่งเนี่ยค่ะ ไปเก็บหอยกับบักหลากับพ่อใหญ่มาเบ็ดเล็ดๆค่ะ มึงเนี่ยเต็มถาดอ้วนค่ะอ้วนดีเขาเอาตัวน้อยน้อยๆเนาะเอาตัวน้อยน้อยๆใหม่ๆค่ะน้อยเก่าๆจอยเดี๋ยวเสียให้เบิ้งพี่น้องไปหาว่าคันได้เห็นค่ะน้อยน้อยๆขึ้นใหม่ๆอ้วนดีค่ะ มาค่ะ มากินกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีเป็นทางการพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินหอยแมงภู่เมื่อวานที่กินหอยแครงไปแล้วที่เขาเก็บมาเนาะค่ะเนาะที่ไปกับปักหลาไปพ่อคนไปตอนแรกบ่พ่อคนพี่น้องเพราะว่าคนมาค่อยหนีเลยพาลูกหนีเลยค่ะ พี่น้องค่ะ ก่อนอื่นก็ ขอบคุณหลาย ๆ เด้อค่ะ เด้อที่ให้เกียรติเขามารับชมเนาะค่ะเนาะที่มาเป็นกำลังใจสู้ๆไปน้ำกันกับโลกพี่บ้านี่ค่ะ แม่นจักสิว่าจังใดเนาะพี่น้องค่ะ มาค่ะ มากินหอยแมงภู่มื้อนี้ เก็บมาได้หม้อหนึ่งหนึ่งค่ะ ถาดบักใหญ่ค่ะ พี่น้องค่ะตำน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆนะคะ น้องป่ากินน้ำแม่บ่ น้องป่าทำงานน้องป่าทำงานส่งครูเมื่อวานนี้เพิ่นก็เฮ็ดขนมปังกับอันนี้หยังก็ล่ะ แซ่บพี่น้องค่ะ จะกินแตาหอยเด้อมื้อนี้ เก็บเอาแต่ด้วยน้อยๆอ่อนๆหน่วยเท่า ลองเก็บมาแล้วพี่น้องจ้อยจ้อย เดี๋ยวเชิญเพิ่ง ขาน้อยเท่าๆมันนั่น สิเป็นลอกๆดอก เปลือกมันอยู่โดนแล้ว ประมาณแช่น้ำไว้2 คืนค่ะหอยแมงภู่นี่ ก็เห็ดกิน เพราะว่า ก็สิมีทรายมีหยังเนาะ แซ่บค่ะพี่น้องค่ะแซ่บแซ่บบ้านบานข่อยบ่ได้อันนี้เด้อ เอาใส่หม้อหนึ่งเลยเอาเกลือลง บ่ได้หนึ่งเอาใส่หม้อหนึ่งเอาเกลือลงบ่อน้ำใส่ได้พี่น้อง น้ำหอยออกกับโพดโป้แล้วค่ะ มาเด้อค่ะมาเด้อ มากินหอยน้ำกันค่ะ ลืม ขอบคุณนะคะเด้อขอบคุณพี่น้องสุขุสุกุล มื้อนี้ก็ถือโอกาสฉลองหมื่น sub เนาะค่ะเนาะฉลองหมื่น sub ฉลองก็ได้ฉลองหอยนี่ละพี่น้องของเก็บมาว่ามันของซื้อของขายเพราะคันได้มีอย่างคือข้าเจ้าเนาะข้าเจ้าฉลองเป็นกุ้งอลาสก้าปูอลาสก้าตีกุ้งตัวใหญ่คอยกระชิฉลองหอยแมงภู่นี่ละพี่น้องค่ะ ของหากินได้ง่ายๆนี่ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะ ฉลองหมื่น sub ตะไคร้เฮาที่แรกว่าสิไปฉลองน้ำกันกับพวกยายกับคุณนายบุตร ตาเอเลดไผเอเลดมันอยู่เฮียนไผเฮียนมันเลยพี่น้องไปหากัน ไปหากันได้อยู่ แต่ว่าบ่ได้ไปอยู่น้ำกัน ขี่รถผ่านคุณยายก็เอาเนาะกินไปให้คุณนายบุตรมาเอาผักกระเทียม มาเอากับข้าวมาเอาป่ากะเอาแล้วก็เมียบ่ได้อยู่น้ำกันค่ะ บ่ได้อยู่เว้ากัน หยิบเอาแล้วก็ไปบ่ได้อยู่ยืนใกล้กันซ้ำ คักหลาย ที่เรียกว่าสิฉลองน้ำกันเดี๋ยวจังให้ลูกอันนี้ซาแน่จังไปฉลองน้ำกันไหมเนาะพี่น้องค่ะ ไว้น้อยๆก็วันดีดีเลยพี่น้อง มันจะเก็บเอาน้อยน้อยๆบ่น้อยใหญ่ซ้ำโป้มือนี่ค่ะ แต่ก็วันดีดี บ่ลากินหอยบ่ เอาน้ำเดี๋ยวมากวนงานกำลังเบิ่งหนัง กำลังตั้งสมาธิเบิ่งหนัง บ่มีผักอัน มีผักซีหอม กระเทียมปลาขันหนึ่งขันอ้อม มักกินอยู่พี่น้องขันลวกจังซี่ แต่ว่าบ่มักกินสด ช่วงนี้ว่า รณรงค์กินร้อนช้อนกูเนาะพี่น้อง ว่ามันช้อนกลางเด้อค่ะช้อนกู ปกติเขาก็บ่กินบ่ค่อยกินสดอยู่แล้วต้นกระเทียมค่ะ มื้อไปเก็บหอยนี่ ไปกับพ่อใหญ่กับบักหล่า ทีแรกวานสิบ่มีคน คนปัจจัยตรงกันกับเจ้าของ ไป แต่ว่าตุ๊กข่อยไปเช้า ไปเช้าประมาณได้ 2-3 ชั่วโมง คนเริ่มไป น้อยเห็นคนแล้วค่อยขนลูกขึ้นรถมาเลย กระเทียมกับแปวป้าใหม่ค่ะ กระเทียมกับป้าใหม่ ป้าเก่าบ่ไป เพราะว่าคนไปเหยียบไปย่ำหลาย จักไผเป็นหยังบ่เป็นเนาะพี่น้อง ข่อยบ่ไว้ใจ ข่อยย้าน ไปพ้อป่าใหม่ งาม งามคัก ต้นใหญ่ต้นมุก น้อยๆ ก็อ้วนดี เดี๋ยวไปมื้อหน้าเซียนไปเอากรรไกรไปนำ เอากรรไกรไปตัดอยู่พุ้น อันนี้อุตส่าห์ว่าเลือกแล้วยังมีหน่วยน้อยติดมานำอยู่ มีต้นหน่วยน้อยซ้ำจอมก้อย เป็นพวง พากันรักษาสุขภาพด้วยค่ะเด้อ ทางเมืองไทย ทางเมืองนอกคือกันค่ะ ดูแลเจ้าของ สู้ๆ ไปนำกันพี่น้องค่ะ
น่าสนใจดี
แซ่บๆ พี่น้อง หวานๆ หอยไม้เนาะ มันบ่ได้แช่แข็งมาจากทะเล กินหอยล้วนๆ ไม่มีผัก ไม่มีอะไรเลย บักหล่าบ่กิน บักหล่าบ่กิน บักหล่าย้าน มือจับเพิ่นก็ย้านแล้วนุ่มๆ แต่ว่าเล่น จับบาย แต่บ่กิน หอยแครงคือกัน สอนให้เพิ่นว่าหอยแครง เพิ่นว่าหอแคปะนะ น้องเปิ้ลกับอัน น้องจัสมินกะพากันขายต้นหอมหมดแล้ว ย้ายไปอยู่ในบ้านแล้ว ย้ายไปปลูกในบ้าน เดี๋ยวจักมื้อสิมาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ เพิ่นกำลังเฮ็ดแปลงใหม่ กำลังลงผักใหม่ค่ะ ต้นบักพริกบักเขือนางก็ถอนไปนำหมด ปลูกเป็นอย่างบุญอยู่พี่น้อง ซื่นมองกล้องบ่ตาย บักพริกกำลังเป็นหน่วยไหม ก็จั่งข่อยเอาลงให้เบิ่งงวดก่อน กำลังเป็นหน่วย ของต้นใหญ่แล้วย้านมันตายอะ ที่แรกว่าบ่ต้องถอน นางบัดถอน ถอน บัดบ่ตาย อีหลี ซื่นมองกล้องอยู่แม่ว่าซั่น ว้าย มันสิได้แก่ไว้ทานยำบ่ล่ะพี่น้อง ข่อยซะมาแซ่บแท้ หวานหวานค่ะ เพราะมัน ปกติหม่องไปเอาหอย คนบ่มีคน คนมีแต่ว่าก็สิบ่หลาย ก็เลยกล้าไปเอาค่ะ คือกันแล้วกับต้นกระเทียม หม่องใดคนหลายไปหลายๆ เขาก็ค่อยก็เซาไปพี่น้องค่ะ หาป่าไว้ บ่เอา หม่องใดคนหลายบ่ไปบ่เอาเลย ดูแลเจ้าของก่อนนะพี่น้องนะ บ่แม่นว่ารังเกียจคนเด้ บ่แม่นว่ารังเกียจคนเด้ ดูแลเจ้าของก่อนช่วง กินหอยก็สิอิ่มเด้อบาด บักหลานซอยอันนั้น ล้าง ซอยตัดขน แนวนางมักค่ะ มักเล่น นั่งอยู่ตรงข้ามยิ้มแย้ มาแล้ว Vill du spisa หอย เอาบ่ เอา ที่ไปใช่ ถ้าไม่กินหอยไปอาดลาด กินสิเคิ่งถาดแล้วพี่น้องเอ้ย โพดโพบักโมบักแตงกินเข้าไปของฟรีแล้ว บ่ได้ซื้อหาเอา Vad ska du älska? เกี่ยวยางโลด หนอจะไปทิ่มป๊าดคือเก่งแท้ อย่างสันมีผักเนาะพี่น้องเฮ็ดเมียงผัก ฉันเอาเฮ็ดน่ะเด้อ smoke glass จ้ะ ไปเอาแก้วมา Can you see din glass จ้า ไหนเด้อเด้อองโพ โอ้ย เมาปากเบอร์เลย เบาละลวงโคกพี่น้อง มาฟังเขาดอก ครับทำแค่ เพิ่นได้น้ำเพิ่นไปเปิดน้ำในตู้เย็น แวสกูขอบคุณค่ะ อุ้ยบ่ายงามแต่ตั้งแต่ปลายฮอดกับมับ โอ้ อยากเห็นน้ำเลือดขันเพิ่นอยากออกเพิ่นสิมาออกขันเพิ่นบ่อยากออกขันท้ายไปหาเพิ่นนั่นเพิ่นสิเครียด เพิ่นว่าบ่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  น้องเขา เดี๋ยวมุเจ้าสิแก้วหูแตกอีก ขอหอมได้ไหม ขอหอมนะ เข็นมัวมืดมืด เข็นมัวมืดมืด มืดมืดค่ะ ครับโอ้ยเสียดปากเลยด้วย ครับ อุ้ย ปุรุบุย เสียดปากออกความหอมเขาละ เอาเสร็จแล้วตอนนี้มาอีเกน โอ้ยเล่นตัวอะไรนี่ใกล้ๆใช่ไหม บ่หอมก็ได้ บ่ตุบก็ได้ แบบนี้อารมณ์ ว่ายังเห็ดมด ย่อยที่จะของ โอ้ยบ่ย่อย มีคนย่อยที่จะของ มาขับรถไกลอ่ะ น้องปลายแม่กินคือหมดเครื่องถาดแล้วลูก แซ่บแหละ ป้าเซ็ตขนมกล้วยกินขนมกล้วยอัน มีกล้วยซื้อมางอมงอม เซ็ตขนมกล้วยจักบาท ขนมเพิ่มความอ้วน บ่มีเวียกสร้างแต่กินคืออีแม่ปานนี้แล้วป่ะ ทางเป็นแต่จ่อย
More Daddy.
เดี๋ยวโอเค
Come on.
บ่มีทางจ่อยดอกแม่เอ้ย อีเจจอยนะมันเสียไปใส่ระบบ10 กว่าปีละ มันบ่กลับมาละ 10 กว่าปีอย่างแม่ โอ้ยอิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย อิ่มละ แห้งอิ่มแห้งเก็บใส่ปากงับงับ นี่ไง หอยถาดหนึ่ง เดี๋ยวสิล้างต้นกระเทียมค่ะ ล้างต้นกระเทียม สิดึงดอกออก เอาดอกไว้ถ้าผัดหรือไว้ถ้าหยังกะซังต้นมันเสียนเฮ็ด ขนมกุ้ยช่ายอันเฮ็ดไว้แต่กินคือยาก สุว่าสิได้ไปเอาอีกประมาณอาทิตย์หน้าผู้เหลืองสิได้ไปเอาค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆ ทุกกำลังใจค่ะ ทุกคอมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นค่ะ เจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีเงินใช้รวยๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ